บอกเลยว่าได้ feel มาก เหมือนวัยรุ่นยุค 90 นะกล้าพูดได้เต็มปากว่าเจ้าของเก่าดูแลดีจริงๆ และน้อยคันมากที่จะเจอรถสภาพดีขนาดนี้ วันนี้พามาชมความสวยกับ Sport 2 ประตูจากค่าย Honda กับเจ้า Honda CR-Z ปี 2013 ตัว JP คันนี้รับไมล์ได้เป็นแค่ 70,000 โล เจ้าของเก่าคันนี้ต้องขอเล่าก่อนว่าดูแลโคตรดีเป็นรถสะสมของเขา แต่ถ้าเขาไม่มีที่จอดนะ เขาไม่ขายจริงๆนะ เพราะตอนออกคันนี้เราจีบนานมาก จริงๆ กว่าจะได้คันนี้เข้ามาครอบครองเราจีบนานมาก มาดูกันว่าได้อะไรบ้างหนึ่งเลยคันนี้ด้วยความเดิมคุณลูกค้าดูช่องไฟเห็นไหมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำการันตีให้สีเดิมบางนางบวชเลยนะครับผมนะและโฉมหน้าของ CRZ รู้ๆกันอยู่แล้วว่าแม่งสปอร์ตจ๋าเลยครับไปไหนใครก็มองเพราะว่าน้อยคันมากที่จะเห็นในท้องตลาดจะเห็นบนท้องถนนนะครับเพราะเจ้าของเก่าไม่ค่อยปล่อยกัน อันนี้ไฟเป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วทำไมโคมถึงเป็นสีฟ้า คันนี้ได้เป็นเครื่อง 1,500 ไฮบริดครับลูกค้านะได้เป็นเครื่อง 1,500 ไฮบริดประหยัดทั้งพลังงานแล้วก็กำลังเครื่องโคตรดีโฉมหน้าเขาก็ตามสไตล์ของเขาก็จะเป็นรังผึ้งนะสีดำแล้วก็คาดด้วย top head จากทางค่าย Honda สีขาวๆนวลๆเลยนะครับเจ้าของเก่าคันนี้นะจัดทรงโรงแม็กมาให้เป็นแม็กของเอ็นไกลายแมงมุมขอบ 17 ส่วนยางนี่ก็เบิกให้ใหม่เรียบร้อย 4 เส้นเป็นของ Pirelli แล้วก็ข้อเบรก Brembo นะครับไฟเลี้ยวที่มุมหัวจกก็มีมาให้เรียบร้อยกันศาสตร์ตรงรุ่น ด้านหลังคันนี้ตัววิงเขานะได้เป็นของ Mugen ด้วยแท้เลยนะเลเวลเดิม CRZ Hybrid ครบเครื่องนะจ๊ะกล้องมองลงมองหลังมีให้เรียบร้อยนะสำหรับคันนี้และด้านหลังก็เก็บจุของได้เยอะด้วยนะยางอะไหล่แม่แรงอยู่ครบใหม่ๆเลยนะครับผมอะไรจากเจ้าของเก่าอะไรยังอยู่แถมไปให้หมดไม่มีหายแม้แต่ชิ้นเดียวนะข้างนอกว่าสวยแล้วอะ ดูข้างในกันหน่อยไหมสำหรับภายในคันนี้ครับผมบอกเลยว่าได้ feel มากเหมือนวัยรุ่นยุค 90 อะทรงเป็นสปอร์ตสปอร์ตเลยพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยหนังเป็น multifunction ฝั่งซ้ายมือจะเป็น entertainment ฝั่งขวามือก็จะเป็น cruise control และด้านหลังมี paddle shift ไปเล่นและไมล์เพียงแค่ 70,000 โลไมล์แท้ด้วยนะครับผมมาต่อในส่วนของด้านขวานี้ก็จะมีโหมดให้ปรับด้วยครับผมนะไม่ว่าจะเป็นปรับความสว่างของไฟดวงนั้นน่าจะได้ไม่แยงตาเพื่อนร่วมทาง traction control โหมด Sport โหมด normal รวมไปถึงโหมด econ mode นั่นเองนะครับผมมีครบเครื่องเลยและคันนี้ในรถปี 2013 แอร์เป็นระบบดิจิมอนเรียบร้อยแล้วโทษทีระบบดิจิตอลนะครับผมนี่นะแล้วก็ถอยหลังก็ชัดเจนนะ สามารถปรับได้ครับผมนะนี่ guide on guide off นะครับผมนะนี่เห็นไหมน่ารักจังเลยตะมุตะมิกล้องชัดเจนอยู่นะครับและคันนี้จอเดิมเป็นของ Alpine ด้วยนะครับผมชอบกิมมิคอะไรตรงนี้มากเลยช่องเก็บเศษเหรียญเขาว่าพอเปิดมาปุ๊บค่อยๆลงนะครับผมนะลงแบบเซเลบนิ่มๆนะ แล้วก็กดนี่คือรถ 2013 และเป็นรถ Sport 2 ประตูนะครับอยากให้ไอ้อย่างนี้มาเลยแม่งดูเฟี้ยวมากแล้วเกียร์ออโต้ใช้งานได้ปกติตรงนี้ก็มีที่วางแก้วน้ำให้2ใบด้านหน้าจะมี power outlet แล้วก็ช่องใส่เก็บของเนาะแล้วก็มีสายนะ AUX USB นะจ๊ะประมาณนี้เนาะอันนี้ก็วางเศษลงเศษเหรียญได้วางโทรศัพท์ได้นะครับผมโอเคมาต่อในส่วนของเบาะกันบ้างดีกว่านะเบาะซ้ายขวาคู่หน้าเนี่ยจะเป็นเบาะผ้าแต่ตรงกลางนี่จะทำลายเหมือนคล้ายๆเลนซิ่งนะแล้วถามในปีกเบาะยังไม่ล้มเลยอ่ะใหม่มากเจ้าของเก่าดูแลโคตรดีเขาเรียกว่าใช้งานมาน้อยส่วนใหญ่จะจอดซะมากกว่านะครับผมนะอยู่แต่ในโรงจอดรถแต่อย่างว่านะในเมื่อที่จอดเต็มก็เป็นของเราไงล่ะแอร์ข้างหน้าทั้งหมด4สล็อตครับผมนะ interior ภายในดีไซน์มาดีมากและก็เก็บของลึกอยู่แล้วก็มี cool box ด้านในเพื่อแช่น้ำ can ซื้อของเซเว่นเราก็ตั้งได้เก็บอุณหภูมิได้ด้วยมีแอร์อยู่ด้านใน คุ้มค่าลูกค้าได้ไหมไงรถ Sport มีแอร์ในช่อง cool box อ่ะฮัลโหลและแผงแดชบอร์ดข้างหน้าสังเกตไหมจะเป็นแนวแบบเรียบๆละวางป๊อปบงป๊อปมาบางพระก็ได้แต่อย่าไปวางในเลอะเทอะนะปล่อยโล่งๆเนี่ยดีแล้วนะไฟเฟยทุกอย่างใช้งานได้ปกติอะไรที่เป็นพลาสติกอะไรที่เป็นยางทุกอย่างไม่มีกรอบไม่มีแตกหักเลยดูดิออโต้ไฟนะสวยงามครับลูกค้าอันนี้บอกแล้วว่าเจ้าของเก่าดูแลโคตรดีถ้าดูคลิปแล้วแบบเฮ้ยยังไม่มั่นใจในตัวรถเราตัดต่อหรือเปล่าเรา fake หรือเปล่าหาแค่มุมดีๆมาถ่ายทำหรือเปล่าเรียนเชิญได้พี่นะเรียนเชิญที่ดรีมคาร์ได้เลยผมมั่นใจว่าพี่มาเห็นคันนี้พี่ชอบแน่นอนเพราะผมกล้าพูดได้เต็มปากว่าเจ้าของเก่าดูแลดีจริงๆและน้อยคันมากที่จะเจอรถสภาพดีขนาดนี้นะครับผมเดี๋ยวเบาะส่วนเบาะด้านหลังเนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนผมพูดเลยว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่อย่างเราอย่างเช่นผมเนี่ยนั่งไม่ได้เลยดีกว่านะนั่งแล้วเข่าติดแน่นอนแล้วแต่มันเหมาะกับเป็นลูกของเราจริงๆแล้วหรือว่ามีที่ติดตั้งกระบอกเด็กเห็นนะคาร์ซีทสังเกตไหมว่าแทบจะไม่มีร่องรอยการใช้งานคือจะบอกว่ามันใช้งานได้ไม่จริงในส่วนของการนั่งข้างหลังนะมันเหมาะกับเป็นแบบลูกนั่งหรือติดตั้งคาร์ซีทซะมากกว่านะครับต้องขอพูดตรงๆเนาะอันนี้เจ้าของเก่าก็มีติดตั้งพรมกระดุมไปให้รอบคันแล้วก็มีพรมดักฝุ่นให้1ชั้นนะครับโอเคเดี๋ยวพาไปดูฝากระโปรงใต้ฝากระโปรงหน่อยว่าความเดิมของมันน่ะจริงหรือเปล่ามันสวยอย่างที่โม้หรือเปล่าปึ๊บ มา เปิดให้ดูเลยนะครับเริ่มแรกก่อนเลยเป็นน็อตก่อนเลยละกันนะครับลูกค้าน็อตเดิมไม่เคยขยับเลยเห็นไหมไม่มีการพ่นสีใหม่นะนี่แก้มคงแก้มข้างแล้วก็ดูดิห้องเครื่องแห้งๆวัสดุที่เป็นพลาสติกที่เป็นยางเนี่ยไม่มีกรอบไม่มีแตกเลยนะครับผมนะสวยงามสีเดิมบางครับลูกค้านี่แล้วก็ filler เดิมเห็นไหมอีกเข้าเลยเห็นไหมสวยสวยจริงนะครับลูกค้าไม่ได้อวยด้วยเอาเป็นว่าถ้าพี่ไม่มั่นใจในคลิปพี่เข้ามาดูความจริงได้นะที่ดรีมคาร์ถ้ามาไม่ถูกดูจับป้ายนี้ไว้ขับผ่านเบลเลอร์ขนาดนี้ยังไงก็เห็นชัดแน่นอนนะผมการันตีเลยว่าสวยจริงไม่มีชนหนักมีความจมน้ำหรือน้ำท่วมแน่นอนนะจ๊ะคันนี้ ออกป้ายแดงเท่าไหร่ผมจำราคาไม่ได้นะแต่ที่ดรีมคาร์เอาไปแค่ 649,000 บาทเท่านั้นเองกับไมล์แท้ๆเพียงแค่ 70,000 โลและของแต่งเต็มลำและได้เป็นตัวไฮบริดนะครับผมอยากดูความจริงก็เข้ามาได้เลยนะครับผมที่ดรีมคาร์หรือถ้าอยากดูข้อมูลเพิ่มเติมก็ดูใต้คลิปนี้ได้เลยครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ